สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส ดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Talk โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ
รายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจเพื่อสุขภาพของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ดิฉันนางสาวกติกาสาสุข นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ
ค่ะและก็ดิฉันนางสาวนนทยานาคสิงห์นะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอากาศนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอากาศ
ใช่ค่ะ
อย่างตอนนี้หน้าฝนนะคะกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาว เข้าสู่ฤดูหนาวจะมีโรคอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง เป็นประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ในหัวข้อเรื่องเรียนรู้เตรียมพร้อมป้องกันโรคที่มากับหน้าหนาวค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาทั้งหมด3ท่านด้วยกันเลยเดี๋ยวให้ท่านวิทยากรได้แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงทักษอรอังสุธราลักษณ์นะคะ เป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อค่ะ
ค่ะหมอมุทรัตน์จารุพันธ์นะคะเป็นหมอเด็กโรคติดเชื้อค่ะ
ค่ะวอุไรวรรณสุขสาลีนะคะ พยาบาลวิชาชีพนะคะ กลุ่มงานการพยาบาลป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อค่ะ
ค่ะแล้วก็วิทยากรได้แนะนำตัวไปแล้วนะคะทีนี้เราเข้าประเด็นแรกกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ในฐานะที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโรคติดเชื้อเนี่ยอยากจะทราบว่าโรคที่มากับหน้าหนาวเนี่ยมีโรคอะไรบ้างคะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะสำหรับในผู้ใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ หรือว่าโรคการติดเชื้อ RSV นะคะไม่ทราบว่าของเด็กมีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ไหมคะ
ของเด็กก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าก็จะมีเพิ่มเติมก็คือเป็นโรคมือเท้าปากที่ลูกๆหลานๆของทุกๆท่านเนี่ยอาจจะติดเชื้อโดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านหน้าฝนสู่หน้าหนาวได้นะคะ
ค่ะนั่นหมายความว่าหน้าหนาวเนี่ยมีโรคที่น่าเป็นห่วงนะคะ ทั้งในเด็กแล้วก็ในผู้ใหญ่เลยนะคะ โรคพวกนี้ค่ะ ทั้ง4โรคที่ได้พูดมาเนี่ยติดต่อกันยังไงคะคุณหมอ
โอเคค่ะสำหรับโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะอันนี้เป็นการติดเชื้อไวรัสนะคะ ไวรัสจะอยู่ในพวกสารคัดหลั่งของคนไข้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูก น้ำลาย หรือว่าเสมหะนะคะ เมื่อคนไข้หายใจไอหรือว่าจามนะคะละอองฝอยที่มีสารมีเชื้อโรคเหล่านี้ก็จะฟุ้งกระจายไปในอากาศนะคะ พอเราหายใจเอาอากาศที่มีเชื้อโรคเหล่านี้เข้าไป ก็จะทำให้เรามีการติดเชื้อโรคได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการติดโดยการไปสัมผัสบริเวณต่างๆ ที่มีสารคัดหลั่งของผู้ป่วยติดอยู่นะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นบริเวณ ที่สาธารณะค่ะ เช่นพวกราวบันได ลูกบิดประตูหรือว่าแบบปุ่มกดลิฟต์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราเอามือที่ไปสัมผัสสารเหล่านี้ไม่ได้ล้างแล้วมาแตะบริเวณหน้าบริเวณปากหรือว่าบริเวณตาเนี่ยก็จะทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้เหมือนกันนะคะ ส่วนของเด็กโรคมือเท้าปากนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ฮัลโหลค่ะ ไม่ได้ยินค่ะโรคมือเท้าปากนะคะก็ มือของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยไปสัมผัสกับเชื้อโรคโดยเฉพาะที่คุณหมอโอมบอกเนี่ยก็คือเชื้อมันอยู่ตามสิ่งแวดล้อมต่างๆของเด็กเนี่ยก็อาจจะอยู่ในพวกของเล่นที่มีเด็กที่ติดเชื้อโรคมือเท้าปากขยี้นะขยี้ตาจมูกน้ำลายแล้วก็ไปจับสิ่งของต่างๆเนี่ยค่ะเด็กที่ปกติดีไปจับมาแล้วก็มาขยี้ตาจมูกปากของเราก็จะสามารถรับเชื้อตัวนี้ไปได้ค่ะก็เป็นช่องทางที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปากแพร่ระบาด
ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะคุณหมอเมื่อเราได้คิดว่าเราได้รับเชื้อโรคเข้าไปแล้วอาจจะไม่รู้ตัวนะคะมันจะมีอาการที่แสดงออกมายังไงให้เราได้สังเกตตัวเองว่าเนี่ยน่าจะได้รับเชื้อแล้วมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นควรจะมาพบแพทย์ได้แล้วค่ะ
อ๋อค่ะเบื้องต้นเลยอะค่ะก็คือ โรคที่ระบาดในหน้า ฝนต่อหน้าหนาวเนี่ยก็ของเด็กก็เหมือนกับของผู้ใหญ่เลยค่ะเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะทีนี้เนี่ยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ อาการส่วนใหญ่เนี่ยแรกเริ่มก็จะมาด้วยไข้ไอน้ำมูกจามเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าในส่วนของไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีไข้สูงต่อเนื่องได้นะคะแล้วก็จะมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวเยอะมีอาการทางเดินอาหารเพิ่มมากขึ้นเบื่ออาหารกินไม่ได้นะคะ ของผู้ใหญ่อาการเหมือนกับเด็กไหมคะถ้าติดเชื้อทางเดินหายใจ
ส่วนใหญ่ของผู้ใหญ่ก็อาจจะอาการคล้ายๆกันนะคะก็คือจะมีไข้แล้วก็อาการทางเดินหายใจนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่แล้วที่ภูมิคุ้มกันดีมักจะหายได้เองไม่จำเป็นต้องมาหาไม่จำเป็นต้องมาพบแพทย์นะคะแค่รักษาตามอาการกินน้ำเยอะๆแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอแต่ว่าในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรครุนแรงเช่นพวกผู้สูงอายุหรือว่ามีโรคร่วมเยอะๆหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่กินยากดภูมิหรือว่ามีภูมิคุ้มกันผิดปกติอันนี้ค่ะอาจจะต้องระวังว่าจะมีอาการโรคของโรคที่รุนแรงได้ค่ะ
ค่ะอาการพอมีอาการเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถเดิน walk in เข้ามารับบริการได้ตามศูนย์บริการสุขภาพต่างๆได้เลยรวมถึงโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคุณหมอเชิญคุณหมอตอบได้เลยค่ะ
ออกค่ะก็ การติดเชื้อเดินหายใจอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมีอาการไม่ได้รุนแรงมากนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมีไข้ไอน้ำมูกจามอย่างที่กล่าวไปแล้วซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยทุกๆท่านรวมถึงลูกๆหลานๆเองเนี่ยสามารถรักษากินยาประคับประคองตามอาการที่บ้านก่อนได้นะคะถ้ามีไข้กินยาลดไข้เกิดว่ามีอาการไอหรือ น้ำมูกก็กินยาประคับประคองเพื่อให้ลดบรรเทาอาการต่างๆเหล่านั้นได้ค่ะแต่ในกรณีที่อาการรุนแรงขึ้นเช่นกินไม่ได้เลย มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นหายใจเร็ว ซึมลงอันเนี้ยอาจจะเป็นอาการที่อาจจะต้องมาพบแพทย์ค่ะ
ค่ะแล้วเราได้สามารถไปรับบริการที่ศูนย์แพทย์ ข้างเคียงได้ก่อนไหมคะก่อนที่จะเข้ามาโรงพยาบาลนะคะถ้าเป็นไม่มากอะค่ะ
ได้เลยค่ะไปพบคุณหมอที่ศูนย์แพทย์ใกล้บ้านได้เลยค่ะ
จากเท่าที่ฟังดูนะคะก็คือคุณหมอก็มีความเป็นห่วงนะคะได้บอกถึงอาการไปแล้วนะคะและเรื่องการรักษาไปแล้วทีนี้เราอยากทราบถึงวิธีการป้องกันนะคะคุณหมอว่าทางกุมารแพทย์เป็นห่วง ในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ทางอายุรแพทย์เนี่ยมีทางป้องกันในการไม่ให้เกิดภัยที่มากับหน้าหนาวหรือโรคติดเชื้อต่างๆได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็จากที่คุณหมอทั้งสองท่านนะคะได้อธิบายถึงการติดต่อของโรคแล้วนะคะ โรคติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะถึงจะทำให้มีอาการของโรคติดเชื้อตอนนี้ช่องทางที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะมันมีไม่กี่ช่องทางนะคะมีทางตาทางจมูกทางปากนะคะทางอวัยวะสืบพันธุ์แล้วก็ระบบทางเดินอาหารนะคะตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดของเราอะที่นำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายก็คือมือของเรานะคะที่สัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรงและนำมาขยี้ตานะคะทำให้เกิดโรคตาแดงหรือนำมาชอนชัยจมูกนะคะก็ทำให้นำเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสเนี่ยที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจทำให้พวกเรามีอาการนะคะระบบทางเดินหายใจถ้าหยิบใช้มือที่ปนเปื้อนเชื้อโรคโดยไม่ได้ล้างมือนะคะหยิบจับอาหารและนำมารับประทานนะคะก็จะทำให้เกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหารทำให้เกิดอาการท้องเสียได้นะคะ หรือว่ามีการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันนะคะก็จะทำให้เป็นโรคติดต่อทางระบบทางเพศสัมพันธ์ได้ตอนนี้มาดูแล้วเนี่ยนะคะมือเราสำคัญที่สุดเลยนะคะจากที่คุณหมอทั้งสองท่านได้บอกนะคะ การที่จะป้องกันไม่ให้เอามือขึ้นมาสัมผัสบริเวณช่องทางเข้าของร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายคือเราต้องทำความสะอาดมือให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ให้มีเชื้อโรคปนเปื้อน ตอนนี้การทำความสะอาดมือเนี่ย มันมีความสำคัญนะคะ ทั้งขั้นตอนวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง โดยปกติเนี่ยคนทั่วไปนะคะ เวลาล้างมือเราก็จะแค่ฝ่ามือถูกันนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าตรงซอกมือ ซอกเล็บ ซอกนิ้วมือ มันยังมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะมีขั้นตอนการล้างมือที่สามารถทำความสะอาดมือได้ครบถ้วนนะคะ ก็คือ 7 ขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมี
ค่ะ แล้วการล้างมือค่ะ นอกจาก7ขั้นตอนแล้ว ล้างมือแค่น้ำเปล่าอย่างไหมคะ น้ำเปล่ามือสะ
ค่ะ สิ่งที่จะชำระล้างสิ่งสกปรกได้ สิ่งสกปรกได้คือเราต้องมีสารนะคะ สารที่กำจัดสิ่งสกปรกก็คือน้ำสบู่นะคะ อันนี้จะช่วยชำระล้าง สิ่งสกปรกได้มากนะคะ ส่วนสำหรับผู้มารับบริการทุกท่านเนี่ยทางโรงพยาบาลนะคะ โดยทางคณะท่านผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ทางท่านหัวหน้าพยาบาล แล้วก็คณะ ผู้บุคลากรของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาทุกท่านเนี่ยเห็นความสำคัญของการล้างมือ ท่านจะเห็นว่าทุกหน้าลิฟต์ทุกจุดนะคะ ในโรงพยาบาลเราจะมีแอลกอฮอล์นะคะ เซ็นเซอร์ ยื่นมือไปปุ๊บนะคะ แอลกอฮอล์ก็จะไหลออกมาเราก็สามารถทำความสะอาดมือได้ แล้วทุกปลายเตียงนะคะ ทุกปลายเตียงของคนไข้ เราจะมีแอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดทุกท่านที่มารับบริการมาเยี่ยมญาติ มาดูแลบุตรหลาน มาเยี่ยมบุตรหลานนะคะ สามารถหรือควรจะกดแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปสัมผัสคนไข้หรือบุตรหลานของท่านนะคะ หรือญาติพี่น้องนะคะ ที่ป่วยหรือพำนักในโรงพยาบาลค่ะ ก็วันนี้เรามี
เรามีแขกพิเศษนะคะที่จะมาสอนวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ7ขั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ เพราะว่าการล้างมือ7ขั้นตอนเนี่ยมันจะครบทุกซอกทุกมุมของมือของเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้าเราใช้คู่กับ ด้วยแล้วเนี่ยเชื้อโรคจะไม่เข้าร่างกายของเราตามช่องทางที่พว อุไรวันได้บอกไปนะคะ พี่พยาบาลได้บอกไปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเบิกตัว
อยากจะรู้แล้ว
ผู้สาธิตในการล้างมือนะคะ
อยากจะ
ตอนนี้วัคซีนที่มีนะคะก็คือวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ
มันจะช่วยไม่ให้มีการติดโรคแล้วก็ลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ เอาแนะนำเฉพาะในคนที่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเราจะแนะนำในคนที่มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดโรครุนแรงนะคะ ก็คือมีคนที่อายุมากกว่า 65 ปีนะคะ มีโรคประจำตัวร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคปอด หรือว่า โรค มะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดนะคะแล้วก็คนตั้งครรภ์นะคะที่อายุครรภ์มากกว่า4 สัปดาห์นะคะนอกจากนี้ กลุ่มเหล่านี้ค่ะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสได้รับวัคซีนฟรีได้ค่ะเขาจะมีการจัดสรรให้ทุกปีนะคะก็คือแนะนำให้ฉีดปีละครั้งนะคะส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ว่าอยากป้องกันโรคเนี้ยค่ะก็สามารถมาขอฉีดวัคซีนได้เหมือนกันนะคะ
คะคุณหมอ
ของเด็กก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเพียงแต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะ ยังเป็นวัคซีนที่ยังต้องเสียตังค์เองอยู่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามหมอว่าคุ้มค่ะ ฉีดเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ ในเด็กเนี่ยแนะนำให้ฉีดในทุกๆรายนะคะ แล้วก็แนะนำฉีดทุกปี ช่วงประมาณกลางๆปีของทุกๆปีเลยเนาะ ประมาณพฤษภาถึงมิถุนาพาลูกๆหลานๆมาฉีดได้นะคะ เพื่อจะได้มีภูมิในการป้องกันโรคก่อนที่จะเข้าช่วงหน้าฝนต่อหน้าหนาวเนาะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่แนะนำฉีดทุกปี ตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับโควิดนะคะ ที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์บ้างเล็กน้อยในทุกๆปีเนาะดังนั้นก็อยากรณรงค์ให้พาลูกๆหลานๆมาฉีดทุกปีทุกคนนะคะ
ค่ะแล้วถ้าหากประชาชนเนี่ยท่านแบบบางท่านเนี่ยมีความสนใจจะขอรับฉีดวัคซีนได้ที่ไหนนะคะบริการได้ยังไงคะคุณหมอ
ค่ะสำหรับคลินิกวัคซีนที่โรงพยาบาลอยุธยาสำหรับเด็กอะค่ะ มีทุกวันศุกร์ช่วงบ่าย ก็สามารถ walk in หรือว่าโทรมานัดเพื่อมารับการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะวัคซีนเสริมที่โรงพยาบาลอยุธยาได้ค่ะ ส่วนของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็มาติดต่อขอฉีดในวันและเวลาราชการได้เลยค่ะ
ค่ะสะดวก
ค่ะนอกจาก หวัดใหญ่แล้วค่ะมีวัคซีนเรื่องของป้องกัน RSV พวกนี้ไหมคะ RSV แล้วก็มือเท้าปากมีด้วยไหมคะคุณหมอ
ค่ะสำหรับวัคซีน RSV ตอนนี้ค่ะก็คือมันเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะคะแต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ของโรงพยาบาลเรากำลังติดต่อที่จะเอาเข้ามาอยู่นะคะถ้ามีเข้ามาแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ส่วนของเด็ก RSV วัคซีนตอนนี้ยังไม่มีค่ะ มีอย่างเดียวก็คือเป็นการป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้ออย่างที่คุณพยาบาลแจ้งไปนะคะ ก็คือป้องกัน สาธารณสุข สุขลักษณะส่วนบุคคล ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงไปแหล่งชุมชน พื้นที่แออัด ถ้าเกิดว่ามีคนป่วยเนี่ยก็อาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยร่วมด้วยนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนี้ค่ะคือของเด็กเนี่ยจะมีการป้องกันโดยใช้ ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป แต่จุดนี้เนี่ยอาจจะราคาค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ยังไม่มีที่จังหวัดอยุธยาเรานะคะแต่ว่ากรุงเทพเนี่ยมีและก็คือสามารถฉีดเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปในทุกๆเดือน เดือนละเข็มต่อเนื่องนาน 5 เดือนในช่วงระบาดของ RSV ฤดูกาลของการระบาดนะคะก็คือช่วงมิถุนาถึงพฤศจิกา
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะนั่นก็หมายความว่าตอนนี้วัคซีนที่ทุกคนนะคะตั้งแต่กลุ่มเด็กก็ สามารถฉีดได้เลยคือวัคซีนไข้หวัด นะคะแนะนำให้ฉีดปีละ1เข็มนะคะซึ่งใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะคะก็สามารถที่จะได้รับบริการฟรีได้เสี่ยงนะคะแต่ว่าถ้า ท่านอื่นที่ยังไม่ได้เข้าเป็นอยู่ในเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเปราะบางนะคะก็สามารถที่จะมารับบริการแต่ว่าอาจจะเสีย เล็กน้อยนะคะแต่ก็แนะนำให้ทุกคนฉีดเพื่อป้องกันนะคะความรุนแรงของโรคไว้นะคะในเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะแต่ที่ง่ายที่สุดในการป้องกันดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องลงทุนเรื่องเงินเนาะเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองเลยนะคะลงทุนอาจจะมีแค่น้ำค่ะกับค่าสบู่แล้วก็ถูด้วยตัวเองแค่นี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะเรามีการล้างมือที่เราทำได้เลยนะคะทำได้ด้วยตัวเองนะคะทั้งหมด7ท่าแต่7ท่านี้จะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เรามี
แขกรับ
วิทยากรพิเศษนะคะมาสาธิตนะคะเดี๋ยวเนยท่าที่1นะคะมือท่าที่1เราจะถูเอา
ค่ะ
ฝ่ามือมาถูกันนะคะ
ฝ่ามือถูฝ่ามือ นะคะ
นับ1 2 3 4 5นะคะ ท่าที่2นะคะ
ท่าที่ 2นะคะท่าที่2
ฝ่ามือถูหลังมือนะคะและซอกนิ้วมือนะคะ
หรือถูซอกด้วยเนาะ
นับ 1 2 3 4 5สลับซ้ายขวานะคะ
ค่ะและท่าที่ 3
1 2 3 4 5 ท่าที่3นะคะฝ่ามือถูซอกนิ้วมือนะคะกางนิ้วมือออกเลยนะคะให้ครบนะคะทุกซอกนิ้วมือนะคะ1
ค่ะ
2 3 4 5นะคะ ค่ะท่าที่4นี้กำมือนะคะ จะมีรอยย่นนะคะถูที่ฝ่ามือเลยนะคะสลับกันทั้งสองข้างข้างละ5ครั้งนะคะ1 2 3 4 5นะคะ ค่ะ พอท่าที่5นะคะที่ ถูนะคะฟอกนิ้วหัวแม่มือนะคะทั้งสองข้าง สลับกันนะคะซ้ายขวา1 2 3 4 5นะคะ ท่าที่6นะคะ ปลายเล็บเราสกปรกมากนะคะปลายนิ้วมือนะคะถูขวางฝ่ามือค่ะถูกับฝ่ามือเลยนะคะสลับกันทั้งสองข้าง1 2 3 4 5นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะถูที่รอบๆข้อมือนะคะสลับกันทั้งสองข้าง1 2 3 4 5นะคะ
เป็นอันครบจบกระบวนท่าทั้ง7ท่านะคะ
ค่ะ
แอบ
มือสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแอบทำตามไปด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโรคติดเชื้อในหน้าหนาวนะคะก็เน้นย้ำเรื่องล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ใกล้ชิดกับคนป่วยนะคะหรือว่าไปในแหล่งชุมชนแออัดค่ะ
ก็เหมือนกันนะคะ อยากฝากเน้นย้ำในเรื่องของการล้างมือนะคะ ถ้าเราล้างมือได้ถูกวิธีถูกต้องโอกาสการติดเชื้อก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของวัคซีนด้วยนะคะ ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งนะคะ โอเคค่ะ
และ
ก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะ ไม่ว่าโรคติดเชื้ออะไรจะมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านผู้มารับบริการทุกท่านหรือชาวอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือและใส่อนามัยนะคะ ก็จะสามารถป้องกันโรคทุกโรคได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะในวันนี้เราก็น่าจะได้รับความรู้กันมากมายเลยนะคะ ส่วนท่านที่มาทีหลังหรือฟังไม่ทันนะคะ ท่านสามารถติดต่อที่ช่องทางหรือว่าเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็คือช่อง Med Connect นั่นเองนะคะ
ค่ะ Med Connect นะคะใครที่มี Account ของ YouTube หรือว่าเล่น YouTube อยู่แล้ว สามารถกดตรงที่แว่นขยายได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ Med Connect นะคะ MEDCONNECTAYH นะคะ ก็จะเจอ YouTube นะคะ ที่พวกเราลงวิดีโอย้อนหลังนะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามย้อนหลังได้อีกทีค่ะ
และมีช่องทางอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข่าวสารด้านสุขภาพของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ยังมีในช่องของโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ Facebook นะคะใช้ชื่อ Med Connect โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเช่นเดียวกันนะคะ จะมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ ยังไงถ้าเล่น Facebook ลองกดติดตามกดถูกใจของเราไว้นะคะ อาจจะได้รับข่าวสารดีๆ ที่ทำให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราทั้ง 5 คนนะคะ ก็ขอสวัสดีและขอให้ทุกๆท่านรักษาสุขภาพให้ดี เพื่อต้อนรับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนะคะ ค่ะขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ